จริง ๆ แล้วไม่ดูไม่รู้ พอดูถึงเข้าใจมาเลยว่าที่ผ่านมาเราคิดมาตลอดว่าแผงเหล็กกั้นข้างถนนพวกนี้น่าจะเป็นเครื่องจักรติดตั้งทั้งหมด แต่ไม่คิดมาก่อนว่าแต่ละช่วงนั้นกลับต้องอาศัยแรงคนล้วนๆในการติดตั้ง คนงานหลายคนต้องช่วยกันทำอย่างพร้อมเพรียง แม้จะใช้หลักคานงัดเข้ามาช่วยให้ทำงานง่ายขึ้น แต่กระบวนการติดตั้งก็ยังคงหนักมากอยู่ดี จากจุดนี้ก็พอมองออกว่าแผงกั้นนี้คุณภาพแน่นจริง ๆ ดูเหมือนเป็นงานที่ใช้แรงเป็นหลัก แต่จริง ๆ แล้วฝีมือและเทคนิคก็สำคัญไม่แพ้กัน ถ้าประสานกันพลาดเพียงเล็กน้อย ก็อาจทำให้ประสิทธิภาพการติดตั้งลดลงได้ แต่เมื่อเทียบกับการติดตั้งใหม่ การซ่อมแผงกั้นที่โดนชนเสียหายกลับง่ายกว่ามาก เพียงแค่นำลวดสลิงมามัดยึดแผงกั้นที่เบี้ยวไว้ จากนั้นใช้เครื่องดึงลวดสลิงให้ตึง ก็สามารถอาศัยแรงดึง ค่อยๆ ดึงให้แผงกั้นที่เสียหายคืนรูปได้อย่างช้าๆ ซึ่งตัดกับตอนติดตั้งใหม่ที่ต้องใช้แรงเยอะมากอย่างเห็นได้ชัด ต้องบอกเลยว่าการติดตั้งแผงกั้นนี่เหนื่อยจริง ทั้งแรงและทักษะ คงไม่ต้องสงสัยเลยว่าค่าแรงของคนงานพวกนี้น่าจะไม่น้อยแน่นอน